อ้าววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิค การฆ่า สิบห้า คนโดยที่ไม่ตายนะครับ เพื่อรับ quest ตัวละครใหม่ เท่เลยทีเดียวผมบอกเลย และปืนที่ผมใช้ก็คือ ยู แอล เจ็ดสามหก เพื่อนๆอาจจะใช้ปืนอื่นก็ได้นะครับ ผมแนะนำปืนที่แบบลูกกระสุนเยอะๆครับ ส่วนอุปกรณ์ก็คือที่ใช้ก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เมื่อทำการเล็ง แล้วก็ลดเวลา reload กระสุนเพื่อให้ไวต่อการเก็บ kill แล้วก็ลดแรงถีบของแมกกาซีน ที่ผมใช้ก็เท่านี้ครับ ส่วน scope เพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆถนัดแบบไหนนะครับ ส่วน Operator Skill ที่ผมใช้ก็คือ War Machine เพื่อทำการคิวหมู่ เราจะได้เก็บคิวรัวๆให้ไวขึ้น โดยที่เราไม่ตาย ส่วน Score Streak ผมใช้เป็น Hunter Killer Drone Sentry Gun แล้วก็ฮอใหญ่นะครับ ฮอใหญ่นี่สำคัญมากเลย ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ Sentry Gun ไปก่อน เพราะว่ามันก็เก็บคิวได้เยอะเหมือนกัน ส่วน perk ก็ใช้ perk เป็นสีฟ้าเพื่อเพิ่มคะแนนในการสังหารศัตรู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ perk เขียวผมใช้เป็นปิดกั้นการมองเห็นของ ยู เอ วี นะครับ perk แดงผมจะใช้เป็นเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโหมดผมแนะนำเป็น Hard Point แล้วก็เลือกแผนที่ลัดนะครับ อพอเลือกโหมดแผนที่อะไรเสร็จแล้วก็เริ่มนะครับพอเริ่มเกมเราก็รีบเปลี่ยนเป็นปืนพกเพื่อเพิ่มความไวในการที่เราจะขึ้นไปหาจุดตั้งแคมป์นะครับ มาถึงเราก็รีบวิ่งขึ้นไปเลยครับ เจอศัตรูก็ยิงครับ ยิงไปเรื่อยๆ พยายามเวลาโดนยิงก็หลบหน่อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราโดนยิงไปเรื่อยๆ เราจะตายแล้วเรา quest เราก็จะไม่ผ่าน score streak อะไรมานี่ เราใช้ไปให้หมดเลยครับ เพราะว่า มันก็มีผลต่อคะแนนทั้งนั้น ยิงไม่โดนทั้งนั้น เอามาแล้วครับ sentry gun เดี๋ยวเราจะตั้งปืนกล เดี๋ยวผมหามุมอ่ะ เอา ย้ายจุดยึดแล้ว เอามาตั้งตรงนี้เลยแล้ว มาแล้วครับ ปืน ปืนระเบิด ฆ่าไปสิบเอ็ดคิวแล้วครับ เหลืออีกสี่ตัว ภารกิจก็ผ่านแล้วครับ ฆ่าโดยไม่ตาย
Enemy contact.
ไม่ต้องรีบครับ เพราะเรา เราต้องการให้เราไม่ตาย มาแล้วครับ ทีเด็ดเรา ฮอใหญ่ครับ คิวง่ายมากครับ เนี่ยแค่นี้เราก็ คิวสิบห้าตัวโดยที่ไม่ตายครับ ง่ายมาก ง่ายมาก ทีนี้ก็เล่นแบบชิวๆตายกันแล้วครับ กระสุนหมดแล้วครับ สี่สิบคิวแล้วครับ ยังไม่ตายเลย แค่นี้ภารกิจก็ผ่านแล้วครับ ตัวละครเท่ๆ มาอีกแล้วครับ ฮอใหญ่ บอกเลยว่ายิงฮอใหญ่นี่แบบมันมาก แบบคิวมันน่ะ
Friendly airstrike incoming.
เสียงร้อง
Is ours. Objective almost complete.
เออ โดนหลอยแล้วฮะ
Contested. Hardpoint locked down.
จบเกมนะครับ ง่ายครับ ถ้าทำตามที่ผมแนะนำเลยอะ แค่เกมเดียวเราก็ได้ได้ตัวละครใหม่มาเล่นฟรีๆอะ เท่ๆ ตัวละครเท่ๆ
Mission accomplished. Good work.
ฆ่าไปหกสิบสองตัว ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ